ทำเป็นสูตรเนสกาแฟนะคะ ก็คือกาแฟเย็นค่ะ 5 สูตรนะคะ แต่จะไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะหน่อยก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะที่แบบขอกันเข้ามาค่ะ แต่ว่าเป็นคลิปที่คุณเน่ค่ะได้ทำไว้นานมากๆแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ตามคอมเมนต์เลยค่ะ นั่นก็คือสูตรแบบไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองค่ะเนาะคลิปที่แล้วนะคะที่พี่เน่ทำไว้ค่ะ นั่นก็คือสูตรเนสกาแฟค่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นสูตรที่ดั้งเดิมค่ะโบราณนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยอะไรด้วยแบบนั้นนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยนะคะ มาตามคำขอค่ะทำเป็นสูตรเนสกาแฟนะคะ ก็คือกาแฟเย็นค่ะ 5 สูตรนะคะ แต่จะไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ นะคะ ก็จะเปลี่ยนจากน้ำตาลนะคะ ส่วนผสมที่มีของน้ำตาลค่ะ มาเป็นนมผสมแทนนะคะ ซึ่งนมผสมเนี่ยค่ะ หน่อยต้องบอกไว้เลยค่ะ นมผสมเราจะใช้เป็นนมข้นหวาน 2 ค่ะต่อ 1 นะคะ ก็คือนมข้นจืด 1 นั่นเองค่ะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือนมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ 2 กระป๋องค่ะ แล้วก็นมข้นจืด 1 กระป๋อง 1 กระป๋องนะคะนำมาผสมกันค่ะ ให้คนให้เข้ากันแล้วก็มาใส่ขวดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสูตรของ Oriental เลยก็จะมี อีกสูตรหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเป็นนมข้นหวานถุงใหญ่ค่ะ 2 กิโลค่ะ แล้วก็อโรมากล่องแดงนะคะ 1 ขวดนะคะ 1,000 ml ค่ะ คนผสมให้เข้ากันก็ใช้ได้จำนวนที่เยอะมากขึ้นนั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครเอาง่ายเอาสะดวกนะคะสำหรับคนที่อยู่กับบ้านค่ะ ก็เป็นนมผสมนะคะ CPB&F นะคะ กล่องฟ้า เนาะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเรานะคะ วัตถุดิบเลยค่ะ นั่นก็คือเนสกาแฟนะคะเนสกาแฟเล็กครับเลยค่ะ เป็นเนสกาแฟที่เราเอามาชงแบบเพียวๆนะคะ หน่อยก็ได้มาทั้งแบบขวดแล้วก็แบบซองนะคะ แต่ว่าเผอิญว่ามีแบบขวดอยู่แล้วค่ะ แต่มันไม่พอนะคะ ก็แบบกล่องเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีเป็นถุงซองเติมแบบนั้นค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ ก็จะใช้เป็นส่วนผสมค่ะ เป็นนมสดแทนนะคะ ถ้าหากว่าใครได้ความแบบอยากได้ความเป็นมันกว่านี้นะคะ หรือความแบบกินแล้วรู้สึกว่ามันมีความมันเข้ามาเพิ่มรสชาติที่มันเข้ามาแล้วแตะลิ้นคือความเป็นโบราณมากกว่าเดิมนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นนมข้นจืดนะคะ พวกข้นจืด คาร์เนชั่นมะลิหรือว่าฟอลคอนนกเหยี่ยวอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบนะคะเอาไว้ top หรือว่าเอาไปผสมได้นั่นเองเนาะหน่อยจะเลือกใช้เป็นนมสดแทนก็แล้วกันนะคะขอเป็น feel แบบเชิงกาแฟสดหน่อยนึงแต่ก็ไม่ใช่ <laughs> นะคะเดี๋ยวหน่อยจะมาแชร์เป็นสูตรแก้ว 16 ออนก่อนนะคะก็แชร์ทั้งหมด 5 สูตรค่ะเป็นเอสเพรสโซ่อเมริกาโน่นะคะคาปูลาเต้แล้วก็มอคค่าค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรแรกกันเลยดีกว่านะคะสูตรแรกนะคะก็คือเอสเพรสโซ่เย็นค่ะทีนี้เอสเพรสโซ่เย็นนะคะหน่อยก็จะใช้น้ำร้อนค่ะอยู่ที่100 ml นะคะเดี๋ยวขอน้ำร้อนก่อนเลย หรือใครชอบแบบน้ำน้อยกว่านี้ก็ขอเป็นแบบ90 ml ก็ได้นะคะเนาะหน่อยขอเป็นแบบ100 ml ค่ะกินง่ายๆนะคะแล้วก็ตามด้วยเนสกาแฟค่ะเนสกาแฟนะคะหน่อยจะใช้อยู่ที่1ช้อนตวงครึ่งนะคะก็คือ1ช้อนกับอีกครึ่งช้อนค่ะแต่ถ้าเกิดว่า2ช้อนพอดีเนี่ยก็คือ10กรัมใครชอบเข้มมากๆค่ะหน่อยให้กาแฟค่ะอยู่ที่ประมาณ 8-10 กรัมแต่นะคะแต่หน่อยค่ะรู้สึกว่า10กรัมเนี่ยมันเข้ม นะคะใครชอบความเข้มนะคะ10กรัมได้ก็คือ2ช้อนตวงค่ะช้อนตวงแบบพอดีพอดีเลยหน่อยขอเป็นแบบ1ช้อนตวงกับครึ่งช้อนก็พอนะคะเป็นสูตรที่เรียกได้ว่าทำขายก็ได้นะคะก็กำไรดีอยู่เนาะแล้วก็ไม่เปลืองต้นทุนมากนะคะ1ช้อนค่ะแบบพอดีพอดีนะคะนี่ค่ะ1ช้อนกับอีกครึ่งช้อนค่ะ นะคะตัวนี้ค่ะอยู่ที่ราวๆประมาณ8กรัมนะคะก็ตวงมาเรียบร้อยแล้วค่ะตักตวงตักตวงเลยนะคะอยู่ที่ประมาณ8กรัมคนๆให้เข้ากันค่ะด้วยความที่เนสกาแฟค่ะเขาเข้มนะคะหน่อยก็จะใช้ค่ะนมผสมนะคะอยู่ที่2ออนค่ะ ขอเป็นนมผสมนะคะที่2ออนค่ะ หรือ60 ml ปึ๊บ1ออน ถ้าเป็นกาแฟสดค่ะหรือว่าสูตรเอสเปรสโซ่ที่เราใช้ปกติทั่วไปค่ะจะอยู่ที่1ออนครึ่งเนาะแต่พอมันเป็นเนสกาแฟปุ๊บเนี่ยหน่อยจะใช้อยู่ที่2ออนนะคะก็คือเพิ่มความแบบความมันขึ้นมาหน่อยความหวานขึ้นมาหน่อยนะคะเพื่อให้เขาสู้กันได้เนาะทีนี้ค่ะนมสดนะคะหน่อยจะใส่อยู่ที่1ออนค่ะ นมสดเนี่ยในกรณีนี้นะคะใครอยากจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ใครอยากได้ความเป็นกาแฟกับนมผสมอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่หน่อยมองว่าขอเพิ่มแบบความนุ่มละมุนเข้าไปสักนิดนึงนะคะก็คือทำออกมาแล้วคืออร่อยเลยปุ๊บ1ออนค่ะหรือว่า30 ml นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเอสเพรสโซ่เย็นค่ะของเนสกาแฟนะคะสูตรแก้ว16ออนค่ะ นะคะก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวหน่อยจะตักใส่น้ำแข็งเลยก็แล้วกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอสเพรสโซ่เย็นนะคะสูตรเนสกาแฟ <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวหน่อยขอเรียงไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะนะคะสูตรต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรลาเต้ค่ะอเมริกาโน่ค่ะกาแฟดำหน่อยจะไว้สุดท้ายสุดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแก้วเนาะหน่อยขอเป็นเมนูนมทั้งหมดก่อนนะคะขอเป็นลาเต้ก่อนก็แล้วกันค่ะทีนี้ค่ะลาเต้นะคะเดี๋ยวหน่อยก็จะใส่น้ำร้อนค่ะขอเป็นน้ำร้อนนะคะอยู่ที่2ออนซ์ค่ะ หรือว่า60 ml น้ำจะขอน้อยหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหน่อยจะใส่เป็นน้ำนมแทนนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะกาแฟนะคะอยู่ที่ประมาณ8กรัมนะคะขอ8กรัมก่อนเนาะใครชอบเข้มมากกว่านี้ก็คือใส่ได้เลยนะคะ ใส่ไปประมาณ10กรัมได้เลยหรือว่า2ช้อนแบบพอดีพอดีเลย1ช้อนค่ะกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะนี่เลย ปึ๊บ คนคนคนเลยค่ะ นี่สีของเขาก็จะเข้มหน่อยนะคะเพราะว่าน้ำร้อนที่เราเอามาละลายเนี่ยคือมันน้อยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะความหวานนะคะหน่อยจะใส่เท่ากับตัวเอสเพรสโซ่เย็นเลยค่ะนั่นก็คือ2ออนซ์นะคะเป็นนมผสมค่ะหรือ60 ml 1ออนซ์2ออนซ์ ตามด้วยนมสดนะคะนมสดรสจืดค่ะหน่อยจะใส่อยู่ที่3ออนซ์ค่ะ ตะกี้ไฟวูบ <laughs> นะคะ3ออนซ์ค่ะปึ๊บ ลาเต้นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะใส่น้ำแข็งค่ะเติมได้เลย นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีสันต่างกันไหมกับเอส นิดหน่อยเนาะ นี่ขนาดนมสดเยอะนะคะนมสดเยอะกว่านะยังสีสันแบบค่อนข้าง เหมือนกันเลยนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวหน่อยขอทำเป็นฟองนมก็แล้วกันนะคะก็คือเขาจะเป็นคาปูชิโน่นะคะทีนี้คาปูชิโน่ค่ะขอทำเป็นฟองนมเย็นไว้ก่อน ปึ๊บทำทิ้งไว้ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ปั๊มฟองนมเย็นนะคะหน่อยก็จะปั๊มทิ้งไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปน็อกเย็นนะคะเพื่อให้เขามีฟองเซ็ตตัวค่ะ ทีนี้คาปูชิโน่เย็นค่ะก็คือหน่อยจะใส่น้ำร้อนอยู่ค่ะอยู่ที่3ออนซ์นะคะ น้ำร้อน3ออนซ์ค่ะตามด้วยเนสกาแฟนะคะ8กรัมเหมือนเดิมค่ะ1ช้อนค่ะ กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะปึ๊บ คนคนคนค่ะ ให้เนสกาแฟเขาละลายนิดนึงก่อนนะคะก่อนใส่นมนะ นมผสมค่ะ2ออนซ์เหมือนเดิมนะคะหรือ60 ml ค่ะ ปึ๊บ ตามด้วยนมสดค่ะ อยู่ที่ 1 ออนครึ่งค่ะ หรือว่า 45 ml นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำแข็งนะคะ คือสีของเขาอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ด้วยความที่แบบ เว้นที่ไว้ฟองนมนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตักฟองนมค่ะใส่โอ้ เสร็จคาปูชิโน่เย็นค่ะ สวยแก้วนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมอคค่าเย็นค่ะนะคะ ทีนี้มอคค่าเย็นนะคะ น้ำร้อนขอ2 ออนค่ะ เพื่อที่จะมาละลายกาแฟนะคะ ปุ๊บนี่เลยเนสกาแฟค่ะ 8 กรัมเหมือนเดิมนะคะ สังเกตดูได้เลยค่ะว่าสูตรแก้ว 16 ออนนะคะ หน่อยจะใช้แบบกาแฟเท่าเดิมทุกตัวเลยนะคะ จะไม่มีแบบเปลี่ยนเลยเนาะ ก็ 1 ช้อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยครึ่งช้อนอันนี้ skill ในการตักล้วนๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหน่อยพยายามตวงแล้วนะ การตักในแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะมีแบบเกิน0หรือว่าน้อยจาก0ประมาณนี้ค่ะ 0.5 0.3 ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเราอาจจะใช้ช้อนตวงแบบเดิมนะคะ ทุกๆครั้งในการตวงแค่นั้นเอ่ยนะคะ แล้วก็ คนผสม ก่อนที่เราจะไปใส่นมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ หน่อยจะเพิ่มโกโก้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งหน่อยไม่ได้บอกเนาะวัตถุดิบว่ามีโกโก้ด้วยนะคะ ในสูตรของมอคค่าค่ะ จะต้องมีโกโก้ด้วย แต่หน่อยจะไม่ใช้สูตรโกโก้ผสมนะคะ เหมือนของกาแฟสดนะคะ หน่อยจะใช้เป็นผงโกโก้ของเราเลย หน่อยจะใช้เป็นผงโกโก้เลยนะคะ ละลายเข้าไปกับตัวกาแฟเลยค่ะ ใครไม่มีโกโก้ก็เป็นผง dark choc เป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ ก็ลองไปใส่ดูค่ะ ก็ด้วยความที่มอคค่านะคะ เขาจะต้องแบบมีตัว โกโก้ผสมนะคะ หน่อยจะใส่อยู่ที่ 1 ช้อนค่ะ หรือราวๆประมาณ 7 กรัมเท่านั้นนะคะ ใส่เยอะมันจะเข้มมากค่ะ เพราะวันนี้กาแฟเราก็เข้มมากๆแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะก็คนให้กาแฟค่ะกับโกโก้นะคะ ละลายให้เข้ากันค่ะ แล้วตามด้วยนมผสมค่ะ นมผสมนะคะ หน่อยจะใส่อยู่ที่ 3 ออนเลยค่ะ เพราะว่าโกโก้ด้วยค่ะ เข้มมาก เป็นโกโก้ 100% นะคะ เขาจะไม่มีความหวานเลยค่ะ แล้วกาแฟของเราเนี่ย 8 กรัมอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเข้มอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยต้องมาเพิ่มความหวานแบบ 3 ออนเลยนะคะอันนี้ค่ะ 1.5 นะคะ ก็ 1 ออนครึ่งค่ะ แล้วเราจะใส่ไปเพิ่มอีก 1 ออนครึ่ง มอคค่าเย็นค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ top หน้าด้วยนมสด คือมอคค่าเนี่ยเป็นอะไรที่เข้มข้นมากบอกเลย ใครอยากจะโปะฟองนมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ top หน้าด้วยนมสดหน่อย ปึ๊บ นี่ค่ะเพิ่มสีสันเพิ่มความมันเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมอคค่าเย็น เมนูสุดท้ายของพวกเรานั่นก็คืออเมริกาโน่ค่ะที่หน่อยเลือกทำสุดท้ายสุดเลยก็คือต้องเปลี่ยนแก้วนะคะ แก้วค่ะขอเป็นน้ำร้อนนะคะอยู่ที่2ออนค่ะหน่อยจะไม่ใส่น้ำร้อน3ออนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเพิ่มน้ำเปล่าดีกว่านะคะเพราะว่าด้วยความที่น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติค่ะจะทำให้น้ำแข็งไม่ละลายไวอันนี้ก็เป็น1เทคนิคนะคะขอน้ำร้อนแค่2ออน60 ml เสร็จเรียบร้อยค่ะกาแฟค่ะ8กรัมเหมือนเดิมเลย1ช้อนค่ะ ครึ่งช้อน คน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 ค่ะ ทีนี้ค่ะด้วยความที่เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลนะคะไม่หวานเลยเราเปลี่ยนเป็นพวก น้ำผึ้งได้นะคะถ้าใครชอบหวานก็คือเติมน้ำผึ้งเลยค่ะแต่หน่อยมองว่าบางคนก็คือไม่เอาความหวานเลยนะคะนั่นก็คือใส่น้ำเปล่าหน่อยขอเป็นแบบสูตรพื้นฐานเลยนั่นก็คือไม่หวานเลยนะคะใครชอบหวานไปเติมน้ำเชื่อมน้ำผึ้งน้ำตาลได้ค่ะเนาะก็อันนี้อยู่ที่ความชอบนะคะ น้ำตาลหญ้าหวานนะคะน้ำตาลอ้อยค่ะน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่เราชอบ <laughs> เติมตามความชอบนะคะ
ตาลโตนดได้ไหม
ได้ <laughs> น้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะนะคะก็บางคนบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยว มันไม่เป็นไปตามแบบสูตรเนาะอันนี้ค่ะก็คือเพิ่มเป็นน้ำเปล่าค่ะอีก4ออนนะคะเป็น6ออนนะคะหน่อยขอเป็นแบบอเมริกาโน่เย็นพื้นฐานเลยค่ะแต่ว่าเป็นเนสกาแฟนะคะแบบไม่หวานเลยเนาะอเมริกาโน่ที่ทำสุดท้ายด้วยทำง่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองค่ะอเมริกาโน่ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ น้ำร้อนละลายกาแฟค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ5สูตรค่ะกับสูตรแก้ว16ออนนะคะเป็นเนสกาแฟค่ะที่เราชงด้วยแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ feel แบบกาแฟสดนะเพราะว่าเราจะไม่มีพวก creamer คอฟฟี่เมต นะคะหรือไม่มีพวกครีมเทียมเลยค่ะสิ่งที่เราใช้ก็ใช้กับคล้ายๆกับพวกกาแฟสดเลยนั่นก็คือพวกนมสดนะคะนมผสมค่ะแล้วก็สิ่งอื่นๆก็จะเป็น น้ำแข็งเนาะน้ำอะไรแบบนี้นะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าเราชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือ5สูตรเนี่ยค่ะคือไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะคะก็เป็นแบบ เมนูที่เรียกร้องกันมานะคะทำให้แล้วเนาะลองไปทำชิมกันดูนะคะได้ผลยังไงก็ลองมาแชร์กันนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ อันนี้ค่ะหน่อยขออนุญาตไม่ชิมนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาทำสูตรค่ะ พวกเราชิมกันมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปทำสูตรแก้ว 22 ออนค่ะ เป็นแบบแชร์สูตรให้ดูด้วยนะคะเนาะหรืออยากจะได้สูตรอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะไปเจอกันหน่อยค่ะ เป็นสูตรแก้ว 22 ออนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ